สวัสดีครับพบกับผมมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ วันนี้ก็อยู่ที่สถานีขนส่งกาญจนบุรีครับวันนี้จะพามารีวิวนั่งรถ ของบริษัทศศนันท์ทัวร์นะครับชื่อจะอ่านยากนิดหนึ่ง เป็นรถไปจากกาญจนบุรีไปถึงเชียงใหม่นะครับถึงอาเขต3เชียงใหม่เลยนะฮะก็สะดวกมากไม่ต้องไปต่อรถที่กรุงเทพอีกเดี๋ยวนี้รถบายพาสวิ่งตรงระหว่างจังหวัดใหญ่ถึงจังหวัดใหญ่ข้ามภาคแบบนี้มีให้บริการกันเยอะแล้วนะครับ นี่เป็นรถป.1 นะครับราคาตั๋วก็594 บาทนะครับก็ใช้เวลาออกจาก เมืองกาญประมาณ9โมงนะครับ9โมงเช้าก็ไปถึงเชียงใหม่ประมาณ2ทุ่มเป็นต้นไปถึง3ทุ่มนะครับ หรือทุ่มปลายๆอันนี้แล้วแต่ สภาพการเดินทางด้วยนะครับอย่างวันที่ผมไปเนี่ยก็ จะมีฝนตกหน่อยก็จะล่าช้านิดหนึ่งนะฮะก็ขับด้วยความปลอดภัยจะดีกว่านะฮะ ก็ตรงนี้นี่ก็จะเป็นนะครับตั๋วนะครับสาย875เชียงใหม่กาญจนบุรีนะครับก็จะผ่านไปทาง สุพรรณนะครับ ผ่านไปทางสุพรรณชัยนาท ไปนครสวรรค์นะครับนครสวรรค์แล้วก็เลี้ยวเข้ากำแพงเพชรขึ้นไปทางตากนะครับขึ้นไปทาง เถินนะครับผ่านลำปางนะครับ ขึ้นไปทางด้านนู้นนะครับ ก็นี่รถกำลังออกจากตัวสถานีขนส่งจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แอบกระซิบบอกนิดนึงว่าใกล้ๆเนี่ยเขาจะมีข้าวมันไก่อร่อยราคาถูกมากครับจานละ10 บาทเท่านั้นเนี่ยหาทานได้ยากนะครับลองถาม ก็ดูนะครับข้าวมันไก่ นะครับชื่อดังของเมืองกาญเขา รถก็กำลังออกจากเมืองกาญครับที่สถานีขนส่งกาญจนบุรีเนี่ยจะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือมี รถตู้เยอะมากนะครับเป็นรถตู้ที่ไป กรุงเทพนะครับจะมีหลายเจ้าครับจะตั้งโต๊ะหลายรอบบริเวณนี้เลยนะครับ แล้วก็มี2แถวแล้วก็รถพัดลมเนี่ยไปตามอำเภอต่างๆของจังหวัดกาญจนบุรีเยอะนะครับ นี่ก็ออกมาถนนเส้นหลักหน้าเมืองนะครับ ก็เป็นตัวขนส่งแล้วก็จะวิ่งไปทาง สุพรรณนะครับผมเป็นในช่วงแรกของการเดินทางนะฮะ นี่ก็กำลังออกจากตัว จังหวัดกาญจนบุรีครับ รถนี้เป็นรถป.1 แล้วก็ผมนั่งด้านล่างนะครับผมนั่งด้านล่างก็ จะมี2ชั้นชั้นบนกับชั้นล่างอันนี้นั่งด้านล่างนะครับก็ หน้าต่างก็ สายดีครับถ่ายรูปดีผมชอบรถคันที่ <laughs> หน้าต่างใสๆอย่างนี้ครับก็อย่างแรกก็แจกนะครับแจกน้ำนะฮะก็จะเป็นน้ำเปล่ายี่ห้อศศนันท์ทรานสปอร์ตนะครับเชียงใหม่กาญจนบุรีรถคันนี้เพิ่ง เปิดเมื่อปีที่แล้วนะครับสายนี้เปิดบริการเมื่อปีที่แล้วนี่เอง นี่แกะกล่องมาครับก็จะมีสีฟ้าๆนั่นเป็นลูกอมนะฮะลูกอมไส้ช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็มีโกแก่นะฮะโกแก่ถั่วรสไก่นะฮะ นี่ครับมีรูปไก่ด้วยนี่ครับลูกอมมิ้นท์สอดไส้ช็อกโกแลตนะครับก็ให้มาถุงนึงเลย แล้วก็อันนี้กุลิโกะครับเพรสนะฮะกุลิโกะเพรสก็กรอบๆเค็มๆนี่รส corn ก็รสข้าวโพดนะฮะก็รสชาติใช้ได้ แต่มานี่ครับจุดเด่น ของรถคันนี้เนี่ยเขาคุยไว้เลยว่าเขามี Wi-Fi บริการในรถผมจะมาลอง test ก่อนนะครับเข้าเรียบร้อยแล้วนี่ก็ลอง test ความเร็วนะครับตรวจสอบความเร็ว ก็เป็นตัวลิงก์ จะมีตัวในรถเนี่ยจะมีตัวลิงก์ Wi-Fi จริงที่เวียดนามเนี่ยหลายที่เขาก็มีนะ ที่ รถของรถชุมพรไป รถชุมพรไปภูเก็ตนะครับอันนั้นก็มีแล้วหลายเจ้าก็เริ่มมีแล้วอันนี้เป็นรถ เชียงใหม่กาญจนบุรีกาญจนบุรีเชียงใหม่ศศนันท์ทัวร์นะครับนี่ฮะให้เห็นว่ารถกำลังวิ่งอยู่ แต่ผม connect เข้ากับ Wi-Fi ของรถแล้วนะฮะ นี่ครับความเร็วกำลัง test อยู่ว่าแค่ไหนนะครับก็มันจะช้านิดนึงนะครับเพราะว่าลักษณะการใช้ mobile แล้วก็ต้องเข้าใจว่ารถเคลื่อนที่นะครับ mobile Wi-Fi ในรถเคลื่อนที่เนี่ย มันจะมีการแกว่งอยู่นะครับ แต่ผมคิดว่าลักษณะอย่างเงี้ยคือบางคนอาจจะบอกว่าทำไมเขาเข้า 3G เนี่ย เขาก็สะดวกกว่าไม่ใช่เหรอแต่ตรงนี้เนี่ยมัน เรียกว่าเหมาะสำหรับคนที่ เขาไม่ได้ใช้โปรโมชั่นแบบเน็ต unlimit นะฮะอย่างเด็กนักเรียนกลับบ้านอะไรเงี้ยการมี Wi-Fi ในรถอย่างเงี้ยเจ๋งมากครับไม่ต้องไปเปลืองตรงนั้นนะฮะ นี่ครับผมก็ลองเข้านะครับนี่ฮะศศนันท์นะครับให้เห็นนะฮะว่าศศนันท์ น่าจะตามด้วยทะเบียนรถอันนี้ก็ลองเปิดคลิปดู test กันนะฮะ test กันก็นี่ฮะ เป็นคลิปเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับเป็น คลิป ข้าวเหนียวแล้วก็เขามีใส่ลาบหมูนะครับผมไปทานที่สุโขทัยมาตลาดสุโขทัยนะฮะอร่อยมาก นะครับข้าวเหนียวลาบห่อใบตองที่สุโขทัย นี่ครับลองเปิดคลิป อันนี้เป็นคลิปที่เปิดสดๆนะครับจากใน ตัวรถที่กำลังวิ่งอยู่นะครับรถ กาญจนบุรี-เชียงใหม่ ก็จะมีการกระตุกอยู่บ้างครับแต่ต้องเข้าใจว่าคลิปนี้ มันเป็นไฟล์ที่โหลดหนักนะครับน่าจะหนักที่สุดแล้วใช้มาเพื่อทดสอบนะครับอันนี้ขยายเป็นเต็มจอนะครับในเครื่อง สังเกตเมื่อกี้หน้าต่างนะครับรถก็กำลังวิ่งอยู่นะครับนี่ฮะเราไม่ได้ หยุดนิ่งนะครับงั้นความเร็วนี้ถือว่าโอเคครับถ้ารันวิดีโอได้ขนาดนี้นะฮะ ก็ยังมีกระตุกอยู่บ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้ต้องเข้าใจผมก็โอเคนะกับความเร็วขนาดนี้เพราะว่าการได้แบบเช็คเมลเปิด Facebook อะไรนิดหน่อยนะครับเอามือถือมาต่อกับ Wi-Fi อย่างนี้เนี่ย มันก็ work กว่านะมันก็ work กว่าผมว่าถึงสุดท้ายแล้วเนี่ย การบริการรถทัวร์นะครับรถตู้มันต้องมี Wi-Fi แล้วก็มีปลั๊กให้นะครับทั้งหมด นี่ครับก็เห็นกันชัดๆเลยว่า มี Wi-Fi นะฮะแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะ แต่ผมว่าในรถเนี่ยจะเหมาะกับการเปิดกับมือถือมากกว่าเพราะเปิดจอใหญ่ๆแล้วเวลาสั่นเนี่ย มันจะดู ลายตานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าการใช้งานอย่างนี้เนี่ยก็ควรจะ ใช้เฉพาะที่จำเป็นนะครับใช้บนมือถืออย่างเงี้ยสะดวกนะครับทำให้เราเปิด Facebook ได้เร็วขึ้นนะฮะหรือว่าเราอัพอะไรได้เร็วขึ้นนะฮะแล้วก็ ไม่ไปเปลืองเน็ตของเรานะครับสำหรับโดยเฉพาะกับคนที่ไม่ได้ใช้เน็ต unlimit นะครับเรื่องนี้สำคัญนะฮะ นี่ครับก็เป็นด้านหน้าของตัวรถที่ผมนั่งอยู่นะฮะ ครับก็ตัดมาบางช่วงนะครับเขาจะมีผ่านชัยนาทผ่านอะไรมาครับผ่านสุพรรณผ่านชัยนาทออกมาตามเส้นนั้นนะครับ ตรงนี้นี่ผ่านมาถึงนครสวรรค์แล้วนะครับ รถสายนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีรถสายเที่ยวไกลเนี่ยเขาคิดราคาเหมือนกับรวมทั้งเส้นแต่ที่นี่เนี่ยถ้าลงนครสวรรค์ราคาก็นั่งไม่ถึง594 บาทนะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก300หรือ200 กว่านะผมไม่แน่ใจนะครับก็คือนั่งเท่าไหนก็จ่ายเท่านั้นนะครับถ้ารถสายข้ามภาคบางทีผมเคยถามเจ้าหนึ่งสายหนึ่งที่ไกลนะถ้าเกิดแบบ ไปสุดทางกับลงกลางทางเนี่ย บางเจ้าเขาบอกราคาเขาคิดเท่ากันอันนี้คิดอันนี้เขาคิดตามเส้นอันนี้ก็น่าสนใจครับอันนี้รถเข้า มาจอดรับผู้โดยสารที่สถานีขนส่งนครสวรรค์นะครับ นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในสถานีสายขึ้นเหนือที่คึกคักนะครับนครสวรรค์ แต่ว่าถ้าใครเริ่มหิวข้าวแล้วครับก็ เขาจะจอดไว้ให้ทานอีกทีตรงที่ กำแพงเพชรนะครับทางไปกำแพงเพชรตรงเขาหน่อนะครับที่มีเขาหินปูน ขึ้นสวยเลยนะครับแล้วก็มีลิงด้วยแต่ว่ามองจากถนนคงจะไม่เห็นลิงนะฮะ
ขวัญโภชนา2เราจะพักรับประทานอาหารเป็นเวลา 20 นาทีค่ะ ผู้โดยสารที่มีตั๋วสีม่วงนะคะ ถ้าไม่ประสงค์รับประทานอาหารนำคูปองไปแลกเป็นเครื่องดื่มได้ค่ะ กรุณาจำหมายเลขข้างรถด้วยนะคะ 785-2 785-2 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาหารครับรถเชียงใหม่กาญจนบุรีม.4 ขนะฮะ บริษัทศศนันท์ทรานสปอร์ต รถเส้นไกลเนี่ยเขาจะมี นี่ บัตรทานอาหารให้นะฮะ ร้านขวัญสองนะครับอยู่เลย แถวเขาหน่อครับเลยนครสวรรค์มา เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนครับแล้วก็ เดี๋ยวมาทานข้าว ครับเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วกลับออกมาดูด้านนู้นเห็นไกลๆเป็นภูเขานะครับเขาหน่อนะครับข้างหลังเนี่ยจะมีวัดแล้วก็มีลิงเยอะมากนะครับ ประมาณ1,700,000 ตัวได้นะเยอะจริงๆนะครับเข้าไปคนอยู่ในรถนะอย่าลงจากรถนะฮะถ้าเกิดใครไปที่เขาหน่อ นี่ก็ร้านขวัญนะครับก็ตามหลักของจุดแวะรถทัวร์ทั่วไปเขาจะมีอาหารให้นะครับ แต่ว่านะครับอันนี้เนี่ย เป็นรถป.1 ก็ต้องเข้าใจว่าศักดิ์ฐานะน้อยกว่า VIP นะครับ อันนี้คือเขาแบบเป็นระบบแบบขายอาหารด้วยนะครับแล้วเราคูปองเอาไปแลกได้บางอย่างนะฮะคือบางอย่างเนี่ยจะต้องจ่ายเงินเพิ่มนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นคูปองป.1 เนี่ยอาจจะไม่เท่ากับ VIP นะหรือเขาอาจจะไม่มีอาหารที่จัดแยกเราไปบางอย่างได้ฟรีเลยบางอย่างต้องเสียตังค์เพิ่ม อันนี้แลกได้ป่ะครับ
แลกได้ค่ะ แต่เฉพาะรอบนี้นะคะ คุณต้องเพิ่ม10 บาทค่ะ เพิ่มคูปอง10
ทำไมอ่ะ
บาทค่ะ
เหรอ
เพิ่มแบบนี้ค่ะ เฉพาะล็อกนี้ค่ะ ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวฟรีข้าวราดแกงฟรีค่ะ
อ๋อ อ๋อ ต้องข้าวราดแกงครับอย่างหนึ่ง เพิ่ม10 บาทผมก็เลยหันไปหาข้าวราดแกงนะครับ ได้พะแนงหมูมาหน้าตาน่าทานนะครับ ก็ฉีกคูปองที่มากับตั๋วให้ไปนะฮะ ก็รสชาติใช้ได้ครับ นอกจากตรงนี้ก็จะมีโซนของฝากครับ ก็จะมีพวก โมจินะนครสวรรค์เนี่ยจะต้องเจอโมจินะครับ มีโมจิมีขนมมีอะไรต่างๆมากมายนะฮะ ก็เลือกซื้อกันได้ครับ เดี๋ยวนี้ร้านของฝากเมืองไทย ตามจุดต่างๆใหญ่ๆเนี่ย เขาจะขายเหมือนกันหมดทั่วประเทศนะครับ คือเหมือนกับมีของฝากจากทั้งประเทศนะครับ นะ เดี๋ยวนี้ชักไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าไปไหนแล้วก็ได้ของฝากอะไร เพราะมันเหมือนกันหมดนะครับ เอาเสร็จก็กลับขึ้นรถกันต่อนะครับ รถก็จะวิ่งไปทางตากนะครับ ขึ้นไปทาง เถินทางลำปางนะครับ ขึ้นไป นู่นนะครับ ไปลำพูนแล้วก็ไปเข้าเชียงใหม่ ซึ่งเดี๋ยวผมจะตัดภาพไป เดี๋ยวไปจบที่อาเขต3เชียงใหม่เลยนะครับ ก็จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ให้เห็นบรรยากาศให้เห็นสภาพรถแล้วก็การเดินทางนะครับ พบกันใหม่ครับ
ก็เดินทางมาถึงอาเขตนะครับ อาเขต3เชียงใหม่ ก็ประมาณ3 ทุ่มครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับผม